สวัสดีครับ คลิปนี้พี่โก้มีวิธีการวางแผนการเงินด้วยประกันชีวิตครับ แบบง่ายๆ ที่คุณเป็นคนออกแบบและดีไซน์ได้ด้วยตัวเองมานำเสนอ เช่นเคยครับผม เริ่มดูจากตัวอย่างครับผม เพศชายครับอายุ ยี่สิบ ปีครับชำระเบี้ยประกัน สิบห้า ปีครับ คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับทุนประกัน หนึ่ง ล้านบาทครับ ตัวนี้เป็นสัญญาหลักครับ เบี้ยประกันที่จ่ายนั้นไม่ปรับเพิ่มนะครับทำตอนอายุเท่าไหร่จ่ายเบี้ยเท่าไหร่ก็จ่ายเท่าเดิมไม่ปรับเพิ่มครับ และเป็นเงินเก็บด้วยครับผมจากตัวอย่างนั้นชำระเบี้ยราย สาม เดือนครับ เพียง ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทครับ พิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยครับผมเลข สิบห้า ครับต่อเต่าครับ เลข สาม ครับ แล้วก็ชอช้างครับ ตามด้วยอายุก็คือ ยี่สิบ ปีครับผม รับความคุ้มครองชีวิต หนึ่ง ล้านบาทครับ เป็นเงินออมมูลค่าเงินสดสูงครับ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าครับ มูลค่ากรมธรรม์ในปีที่ สิบห้า นั้น หลังจากชำระเบี้ยเรียบร้อยแล้วนั้น สูงถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวครับผม จากนั้นจะเห็นได้ว่าตารางมูลค่านั้นเงินสดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับผมจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับก็รับเงินคืน หนึ่ง ล้านบาทครับผม และระหว่างทางนั้นหากคุณลูกค้าเพศชายท่านนี้นั้น เกิดสะดุดจำเป็นต้องใช้เงินครับ สามารถนำเอาเงินสด ตรงนี้ออกจากตารางมูลค่ากรมธรรม์ได้ตลอดเวลาครับ สี่ ขั้นตอนง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Trust ครับผม ข้อดีของแบบแบบนี้นั้น กรณีคุณลูกค้าท่านนี้นั้นพิการทำงานไม่ได้ครับ เราแถมฟรีครับสัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยกรณีพิการทำงานไม่ได้ครับผม ตัวนี้เนาะแถมฟรีครับผมเบี้ยก็ไม่ต้องจ่ายครับผม เพิ่มตังอีกเพียง แปดร้อยห้าสิบห้า บาทครับ ก็รับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ ห้าแสน บาทครับ ตัวนี้นั้น เป็นสัญญาเพิ่มเติมครับ เบี้ยจะปรับเพิ่มตามช่วงอายุนะครับ สามารถพิมพ์รหัสในช่องแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นเจ้าของในตอนนี้ครับ เลข สาม ครับ A ครับ I ครับ แล้วก็เลขหนึ่งตามค่าอาชีพครับ ตรงนี้ทุนประกัน ห้าแสน ครับ ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เลข ห้า ครับ ไม่ต้องเว้นวรรคครับผม และเพิ่มตังอีกเพียง สามร้อยหนึ่ง บาทครับ ก็จะได้รับความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลอันเนื่องเกิดจากอุบัติเหตุใน ห้าสิบสอง สัปดาห์ครับ ถึงวงเงิน ห้าหมื่น บาทครับ ต่อครั้งต่อการเกิดอุบัติเหตุ เข้าโรงพยาบาลครับ ตรงนี้นั้น มีเพียง สอง บริษัทในประเทศไทยครับ ที่กล้าขายอยู่เพราะเบี้ยถูกมากครับผม หากต้องการสัญญาเพิ่มเติมตัวนี้เพิ่มครับ พิมพ์เลข สาม ครับ เอ เอ็ม อี ครับ แล้วก็เลข หนึ่ง ครับ ตามด้วยเลข ห้า ครับผม เบี้ยประกันถูกมากครับ แนะนำครับผม ต่อเนื่องกันกับความคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลครับผมเป็นผู้ป่วยในครับ ตรงนี้เพิ่มเงินอีกเพียง สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาทครับ ก็รับความคุ้มครองในส่วนของกรณีเป็นผู้ป่วยในครับ วงเงิน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย บาทครับ ต่อครั้งต่อการเป็น ผู้ป่วยในครับ หรือการเจ็บป่วยในโรงพยาบาลนะครับ ค่าห้องพิเศษ หกพันแปดร้อย ครับผม ตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ CF เพิ่มเติมในช่องแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ตอนนี้เลยครับผม กรณีเพศชายท่านนี้นั้นอายุ ยี่สิบ ปีครับ พิมพ์เลข หก ครับ ตัว H ครับ ตัว H ครับ และเลข สาม ครับ และเป็นผู้ชายก็ตัว M ครับผม ช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนั้นก็พิมพ์เลข หนึ่งหกสองศูนย์ ครับผม และเพิ่มตังอีกเพียง ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ก็ได้รับความคุ้มครองกรณีตรวจพบโรคร้ายแรงครับ เสียชีวิตทุกกรณีครับ และตกเป็นบุคคลทุพพลภาพครับผม ตรงนี้ความคุ้มครองรับที่ ห้าแสน บาทครับผม ถูกมากครับ รหัส CF นั้นก็พิมพ์เลข ห้า ครับ เลข ศูนย์ ครับ ตัว D ครับ ตัว D ครับ และเลข สาม ครับ ตัว M ครับ เป็นผู้ชาย ตรงนี้ตามช่วงอายุก็คือ ยี่สิบ ปีครับ พิมพ์เลข หนึ่งหกสองศูนย์ ครับผม จากตัวอย่างทุนประกัน ห้าแสน ก็แค่เติมเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เลข ห้า ครับ ไม่ต้องเว้นวรรคในช่องแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ตอนนี้เลยครับ สรุปทั้งโครงการที่เราสามารถใช้ได้เองท่านนี้นั้นชำระเบี้ยราย สาม เดือนครับ เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทครับ ก็ได้รับความคุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณีนั้น หนึ่งล้านห้าแสน บาทครับ และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเพิ่มเป็น สองล้านบาทครับผม และก็ตรงนี้นั้นตรวจพบโรคร้ายแรงครับ รับทันทีครับเป็นเงินก้อน ห้าแสน บาทครับหลังจากนั้นก็รับความคุ้มครองในส่วนค่ารักษาพยาบาลอันนี้เกิดจากอุบัติเหตุครับ ห้าหมื่น บาทต่อครั้งต่อการเกิดอุบัติเหตุครับ ค่ารักษาในโรงพยาบาลครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งล้านหกแสนครับ นิดๆครับผม ค่าห้องพิเศษ หกพันแปดร้อย ครับ เบี้ยประกันตัวนี้นั้น คุณลูกค้าสามารถดีไซน์วางแผนด้วยการพิมพ์รหัสสัญญาหลักก่อนครับ เก้าสิบทับสิบห้า และสัญญาเพิ่มเติมครับ ซึ่งสัญญาเพิ่มเติมนั้นเบี้ยจะปรับเพิ่มครับ ทุกปีนะครับ ตามช่วงอายุครับ แต่ก็ไม่มากครับผมกับความคุ้มครองที่ได้รับครับ CF ได้ใต้โพสต์ในช่องแสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยครับผม และในช่วงไลฟ์สดทุกวันครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ เพจแรกครับ เพจเดียวในประเทศไทยครับ ที่ให้ข้อมูลเรื่องการทำประกันชีวิตผ่านช่องทางออนไลน์ที่ถูกต้องชัดเจนที่สุดครับผม
I just wanna hold you.
พบกันครับ
Maybe they don't told you. You take my breath away up on the sky. I just wanna kiss you every time I need you. Take my hands and look into my eyes. You're the only one, baby, that I want. I don't wanna lose you. In you I see my future. You the only one, girlfriend that I want.